ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับ ในเช้ามื้อนี้ผมก็ออกมาเตรียมงานนะครับ เตรียมงานนะครับ เตรียมย้ายท่อนะครับ เตรียมสำรวจท่อนะครับ ในตอนเช้านี้ นี่นะครับ เพราะว่านะครับ บางมื้อออกมาในท่อนี่หลุดครับ ท่อนี่หลุดนะครับ บ่รู้ว่าหลุดเกิดจากอีหยังครับ หลุดเรื่อยนะครับ หลุดเรื่อยนะครับ ทั้งที่ท่อเนี่ยผมดันเข้าไปจนว่าแน่นนะครับ แน่น ยังหลุดอยู่นะครับ เนื่องจากหลุดไปแล้วก็เฮ็ดให้เสียเวลานะครับ ในการให้ราดน้ำอ้อยนะครับ รถสิเลี้ยวพี่น้องเนาะ ข้างบนก็เริ่มงามแล้วละนะครับ เริ่มเขียวขึ้นหลายแล้วนะครับ แต่ว่าหญ้าดีนะครับ สุดยอดเรื่องหญ้าเลย เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ รอว่าให้ฝนตกลงมานะครับ ผมจะได้ฉีดหญ้านะครับ ในขั้นตอนต่อไป นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ว่าสิงามขนาดใดนะครับ สารพัดหญ้านะครับ พวกที่ขาดได้ง่าย พวกที่ขาดได้ยากก็มีนะครับ สายยางนะครับ ปีที่แล้วผมคิดว่าผมเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ปรากฏว่าหญ้าเกิดมาปีนี้นะครับ หนาตึบเลยครับ เลี้ยวไปเบิ่งใดที่โอ้ย เฮ็ดอ้อยเขียวๆนะครับ สุดยอดเลยเรื่องหญ้า นี่นะครับ อันนี้คือปัญหาอีกอันหนึ่งที่อ้อยมันมีใบคลุมนี่นะครับ ใจผมเนี่ยอยากให้มีใบคลุมนะครับ ใบคลุม คลุมดินคลุมหญ้าไว้นะครับ คลุมน้ำ ความชื้นไว้ นี่นะครับ ถ้าไปให้ปล่อยไว้ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชนี่ขึ้นมานี่เต็มเลยครับ เพราะว่าบ่ได้ขีดคลุมไว้แต่เริ่มแรกนะครับ เพราะว่ามันเทื่อนิดเทื่อน้อยนะครับ เฮ็ดบ่ได้ท่อกัน บ่ได้เสมอกัน เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง ลางเทื่อให้น้ำไป ก็เลยยังบ่ทันได้คลุมไว้ ก็ปัญหาที่ตามมานะครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับ ให้น้ำไป ให้น้ำไปเสร็จแล้วแต่ละช่วงนะครับ แต่ละช่วงหรือว่าแต่ละสัปดาห์นะครับ ขีดคลุมไปพร้อมเลยนะครับ จึงจะดี นี่นะครับ ผมก็บ่ได้ขีดไว้นะครับ ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เบิ่งนะครับ หลายเทื่อพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้หลายเทื่อแล้วนะครับ เกิดปัญหาสิขึ้นมา นี่นะครับ เดี๋ยวลองเอามาทดสอบทดลองมันก่อนจักปีหนึ่งนะครับ ที่เป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวรอฝนมาก่อนจักหน่อยหนึ่งนะครับ หรือให้น้ำไปนำฝั่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็สิเอามาคลุมไว้นำนะครับ เดี๋ยวจะไปหาเบิ่ง <coughs> ยามาขีดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง เพิ่นเบิ่งแปลงนี้พี่น้อง แปลงนี้คือกันนะครับ แต่ว่ายังบ่ได้เกิดหลายขนาดนั้นนะครับ บ่เกิดหลายขนาดนั้น นี่นะครับ หลายอย่างนะครับ ต้องมาเบิ่งสายยาง เป็นสายผ้ามันเบานะครับ เวลาลมพัดมันก็สิปลิว เวลาให้น้ำไปมันย้านมันพับนะครับ พับ มันพับ <laughs> มันทับกันนะครับ สายทับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาลมมานะครับ บ่ว่าลมแฮงครับ ว่าฝนสิตกก็บ่ตกให้นะครับ มิดอิงติงคือเก่าอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับ ปีนี้พี่น้อง ตกยากอีหลีนะครับ มืดมาใกล้ๆก็บ่ตก เห็นอยู่ใกล้ๆก็บ่ตก บ่มาใกล้เลยนะครับ ก็สิให้น้ำไปเรื่อยนะครับ พวงหนึ่งแห้งไปแล้วนะครับ แห้งไปแล้ว นี่ก็สิให้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไปก่อน จะงามอยู่นะครับ จะงาม เบิ่งแล้วนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ ช่วงหนึ่งทางบ่อบาดาลทางพุ้นนะครับ ก็เขียวอยู่นะครับ แต่ว่าบางหม่องก็เหี่ยวๆแล้วนะครับ เนื่องจากให้น้ำไปเป็นเดือนแล้ว เดือนหนึ่ง เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็มีบางหม่องนะครับ ก็เริ่มที่จะเหี่ยวแล้ว ฝนบ่ตกลงมา ครับ หม่องผมยืนอยู่นี่ก็ถืกน้ำอยู่หว่าง 3-4 มื้อที่แล้วนะครับ ผมมาเอาไอ้สายยางมาใส่นะครับ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้นี่ก่อน ครับ คลิปดีมีประโยชน์มีสาระนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม KruMaii ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่ผ่านมานะครับ เป็นปีๆเลยพี่น้อง <laughs> ครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบายนะครับ พบกันในวิดีโอต่อไป ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ